เพื่อน สิบ ปียังทำกันได้พ่อค้าเพชรพลอยแจ้งจับโดนเชิดพลอย สาม เม็ดมูลค่า สิบสี่ ล้านทำทีมีคนสนใจก่อนหลอกเอาพลอยไปพบออกนอกประเทศไปแล้วปลายทางสวิตเซอร์แลนด์วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจโทภูวิวัฒน์จิระอัคราทัศน์รองสัวสอบสวนสน.ยานนาวารับแจ้งจากพ่อค้าเพชรพลอยอายุ สี่สิบ ปีว่าถูกลักพลอย สาม ชิ้น ได้แก่พลอยสีเหลือง หนึ่ง เม็ดขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดศูนย์สอง กะรัตราคาประมาณ สิบล้านห้าแสนบาท พลอยสีน้ำเงิน หนึ่ง เม็ดขนาด สิบสามจุดศูนย์สาม กะรัตราคาประมาณ สอง ล้านบาท และพลอยสีน้ำเงิน หนึ่ง เม็ดขนาด สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง กะรัตราคาประมาณ สอง ล้านบาท รวมมูลค่าประมาณ สิบสี่ล้านห้าแสนบาทเหตุเกิดเมื่อเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา จากการสอบสวนผู้เสียหายให้การว่านัดเจอนายอเมอร์ชเมลมาเล็กอายุ สี่สิบ ปีชาวแคนาดาที่รู้จักกันมานาน สิบ ปีเพื่อพูดคุยธุรกิจซื้อขายเพชรพลอย โดยนัดพบกันที่โรงแรมหรูย่านถนนเจริญกรุง แขวงยานนาวาเขตสาทรกทมนายอเมอร์บอกว่ามีลูกค้าสนใจเพชรพลอยจะนำเพชรพลอยไปให้ลูกค้าดูจึงมอบพลอยสามเม็ดให้นายอเมอร์ไปให้ลูกค้าดู แต่หลังจากนั้นนายอเมอร์ก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้จึงมาแจ้งความร้องทุกข์ ต่อมาพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการน.พลตรีตนภสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการน.พลตำรวจตรีสามารถพรหมชาติผู้บังคับการน ศูนย์จุดหก และพันตำรวจเอกนฤทธิ์ปรารถนาพรรองผู้บังคับการน ศูนย์จุดหก สั่งการฝ่ายสืบสวนสน.ยานนาวาและชุดสืบสวนบกน หก ตรวจสอบกรณีดังกล่าวโดยตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบเบาะแสนายอเมอร์เรียกแกร็บคาร์มารับที่โรงแรมและจากการตรวจสอบด่านตรวจคนเข้าเมืองทราบว่านายอเมอร์เดินทางออกจากประเทศไทยไปเมื่อเวลา สิบเอ็ดจุดสามเก้า น.วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม โดยสายการบินสวิสแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปลายทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์